สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่โลกของผม เว็บครับ อยู่เกม Jurassic World Evolution สอง นะอ่าที่มาเปิดกันตั้งแต่ต้นคลิปแบบต้นเกมแบบนี้เลยเนี่ย เพราะว่านี่ครับ Story Campaign เราจบไปแล้ว ห้า part ห้า แคมเปญนะอ่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะมาต่อกันที่ Story Chaos Theory นะอ่าซึ่งจะมีทั้งหมด หก อัน แต่ว่าเราเล่นได้เพียงแค่ ห้า อันนะครับ อันที่ หก เหมือนจะต้องซื้อเพิ่มมั้ง ผมก็จะมาเล่นเป็นแต่ละ part ไปเลยเนาะ อีก ห้า part ครับ part แรกเป็น Jurassic Park อ่า ไปเข้าร่วมกับจอห์นแฮมมอนด์ครับ ในการสร้าง Jurassic Park แบบตั้งแต่ต้นเลยนะ เหมือนอันนี้จะเป็นเล่นไปตามหนังมั้ง เท่าที่ผมเข้าใจนะ เออ อันนี้ก็เหมือนกับเริ่มตั้งแต่ภาคแรกเลยครับ สร้าง Jurassic Park โดยเขาก็บอกไว้ว่า เฮ้ย เราเนี่ยจะต้องเรียนรู้จากความผิดพลาดในหนังนะ เพื่อมาทำให้ Jurassic Park ในเกมเนี่ยมันสำเร็จมากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ครับ อ่า ส่วนไอ้ ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคือผมเล่นไปได้นิดนึงแล้ว จริงๆก็เยอะแล้วแหละ แต่ปรากฏว่าคลิปเสียครับ ก็เลยต้องมานั่งอัดใหม่นะ เพราะฉะนั้นผมก็เลยคิดว่า เอ้ย เราเล่นใหม่ไปเลยแล้วกัน โอเค
The mosquito, frozen in time for millions of years, and trapped within it, well, that discovery would change our world. For a while, we thought that this was as close as we could get to dinosaurs. Turns out, we were wrong. Years of research into how to complete the D N A sequence for a dinosaur led us to this. Life unlike anything seen on this planet for sixty-five million years. Jurassic Park. We know how well that went, but what if someone like you had been there to temper some of that rampant hubris? For Jurassic Park to succeed, you're gonna need to make sure it's safe for all your guests. This is the adventure of their lifetime. We don't want it to be their last.
Wonderful, isn't it? This is a paradise, but it is missing what it once had until we bring them back. This place will show people something spectacular. Dinosaurs, no longer confined to our imaginations. Dinosaurs in the flesh. And the moment people see them, that moment of astonishment, of magic, well, you're going to be a part of that spectacle. Jurassic Park will open on schedule, and the world will be as it once was, a land of the dinosaurs.
โอเคครับ ก็เข้าสู่เกมกันแล้วนะ มาให้ทุกคนดูกันก่อนเลย map เปิดเนี่ยมีเพียงแค่ Arrival Point ตรงนู้นไกลๆนะ แล้วก็เป็นทางตรงมาครับ ยาวมาสู่ กรงที่ยังไม่มีอะไรเลยนะ แล้วก็นี่ครับ มี เอ่อ ตัวจ่ายไฟให้สองตัว ไม่มีอะไรเลยครับ map นี้ก็เหมือนกับเริ่มสร้างใหม่เลยเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ไอ้พวก quest แรกๆที่เป็นการสร้างศูนย์ center ต่างๆเนี่ย อย่าง quest ตอนนี้คือ Visitor Center Science Center อะไรเงี้ย ผมจะให้ดูแบบผ่านๆ skip skip นะ อ่า แล้วเดี๋ยวไปดูเน้นกันที่ไดโนเสาร์ครับ part นี้ มีตังมาให้เราถึงเกือบ สามสิบ ล้าน จริงๆมันเริ่มที่ สามสิบ ล้านแหละ แต่มันก็ลดลงเรื่อยๆเนาะ ก็ชิวๆครับการสร้างใน part นี้ เพราะว่า part กันก่อน ถ้าทุกคนสังเกตที่ตังเนี่ย เริ่มเพียงแค่ สาม ล้าน ห้า ล้าน เราก็จัดการได้เนาะ เพราะฉะนั้นนี้ชิวๆครับ โอเคครับ อันต่อมาเขาให้เราไป Research Hatchery นะ เป็นเจ้าตัวฟักครับ เป็นเครื่องฟัก นี่อยู่อันนี้เลย แล้วก็ ใส่ไปตามที่ต้องการนะ requirement เป็น logistic กับ อ่า อันนี้น่าจะเป็น biology มั้ง ถ้าผมจะไม่ผิดนะ อ่า เราใส่คนที่สองไปแล้วกันครับ ซึ่งระบบ research แบบนี้เนี่ย มันก็จะมี research ไดโนเสาร์ใหม่ๆด้วยนะ species ครับ แล้วก็อัปเกรดพวก พวกสิ่งก่อสร้าง เออ พวกรั้ว พวกฐานต่างๆ อะไรก็จะมีการอัปเกรดตรงนี้ด้วยนะครับ เนี่ย structure อะไรเงี้ย เหมือนสิ่งก่อสร้างต่างๆ สามารถมา research ได้ ซึ่งใน part กันก่อนเนี่ยยังไม่มีตรงนี้มาเนาะ เพราะฉะนั้นผมก็เลยเอามาให้ดูคร่าวๆครับ นี่นะ hatchery เสร็จแล้วครับ เอามาสร้างใส่กรงแบบนี้ได้เลยนะ เหมือนภาคแรกครับ ถ้าสมมติว่าใครไม่เคยดูเนี่ยก็ เออไม่เคยเล่นสิ เพราะว่าผมยังไม่ได้เล่นให้ดูเนาะ ถ้าใครไม่เคยเล่นภาคแรกมันก็จะเป็นประมาณนี้แหละครับ แบบออกมาปุ๊บเข้ากรงเลยครับ โอเค อันนี้เขาให้เราเหมือนสร้างเจ้า Velociraptor นะ เปิดมาตัวแรกเอาเจ้าบลูมาก่อนเลยครับ ถ้าจำไม่ผิดในเรื่องชื่อบลูใช่ไหม Velociraptor นะ อ่า เป็นพวก Raptor เลยนะ ก็ สองแสนห้า ครับ จัดไป อันนี้ require ห้า เราก็ใส่คนแรกไปคนเดียวก็ได้เนาะ โอเคครับ ไข่ใบแรกมาก็สอนให้เราเห็นเลยนะว่าเนี่ย ถ้าโอกาสมันไม่ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันก็จะมีโอกาสที่เราจะไม่สามารถ ฟักไข่ได้ อ่า ไม่สามารถที่จะทำมันออกมาเป็นไข่ได้อะไรเงี้ยเนาะ เราก็ต้อง discard ทิ้งมันไปครับ ไม่เป็นไร เราก็ไป research มาเพิ่มก่อนเพื่อให้ยีนมันเยอะขึ้นเนาะ นี่ครับ ตัวที่เราจะต้องมา research นะ เป็น improve synthesis อ่า เพื่อแบบเพิ่มประสิทธิภาพอะไรอย่างงี้เนาะ ผมส่งส่งสองคนล่างไปบ้างแล้วกันนะ เพื่อให้ไอ้เจ้าหลอด การพักผ่อนเนี่ยมันเพิ่มเพิ่มไปเท่าๆกันนะ นะครับ ให้เขาให้เรามาลองกันใหม่นะ นี่ ก็ส่งไปเลยคนเดิมเนาะ เพราะว่าอันนี้มี faster synthesis ด้วยครับ โอเค เราทำสำเร็จนะ เราสามารถสร้างไข่เจ้า Velociraptor ได้แล้ว หลังจากนี้เราก็มาเลือกไข่ครับ เพื่อที่เราจะ ฟักมันออกมาเป็นตัวเนาะ ซึ่งจริงๆเนี่ยตาม quest เขาให้เราฟักสองตัว แต่อันนี้เราก็ฟักไปให้หมดเลยแล้วกันเนาะ ไหนก็สร้างมาแล้วครับ ห้าตัว เอ่ออ่ะคนนี้มี faster เอ่อ incubation ก็คือการฟักไข่เนาะ เพิ่ม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ไป นี่ครับเรา ready เตรียมปล่อยได้แล้วนะ พร้อมที่จะปล่อยแล้วครับ เราก็ปล่อยแบบปล่อยออกไปเลยนะ ทั้งหมดทุกตัวเลยครับ มาดูฉากการปล่อยกันดีกว่า นี่นะ ภาคแรกมันจะปล่อยออกมาแบบนี้เลยครับ ฟักออกมาแล้วก็ปล่อยออกมานะ เสียดายมันมืดไปนิดนึงนะ แต่ว่าสวยงามครับ ยังไม่ทันไรครับ สู้กันซะแล้วนะ นี่ แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ย พวกพันธุ์เดียวกันสู้กันเนี่ย มันจะแค่เหมือนตีกันเล่นๆนะครับ มันจะไม่ได้ฆ่ากันตายนะ แต่ถ้าคนละสายพันธุ์เนี่ย มันจะฆ่ากันถึงตายเลยครับ เรียบร้อย จบแล้ว โชว์นี้ มาครับ quest ต่อไปเขาบอกว่าให้เราก็เหมือนเดิมเนาะ มาจัดพื้นที่ให้เจ้าพวกนี้เนี่ยมัน comfortable ที่สุดนะครับ อยู่แล้วสบายใจที่สุดนะ นี่ครับ ก็มีป่า อ่า ต้องมาปลูกป่าเพิ่ม เราก็ปลูกไว้พวกแถวๆด้านหลังเนาะ เน้นไปที่ด้านหลังครับ น้ำ อ่า น้ำเนี่ยมาไว้ด้านหน้าหน่อย ประมาณนี้แล้วกัน แล้วก็เหยื่อครับ เอาไว้ตรง อ่า ผมเอามาไว้อีกฝั่งแล้วกัน สองฝั่ง น้ำฝั่งหนึ่ง อาหารฝั่งหนึ่ง นี่ เรียบร้อยครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบรวดเร็วนะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยนะว่าผมสร้างอะไรไปแล้วบ้างนะ มี Ranger Post ครับ ตามปกติเนาะ สร้างไว้ตรงกลางเลยจะได้ครอบคลุมกรงครับ แล้วก็ assign พวก Ranger Team Capture Team ไปเรียบร้อยหมดแล้วเนาะ เป็น Response Facility ก็สร้างแล้วครับ Paleo Medical Facility อ่า อันนี้ก็สร้างแล้ว เป็นหน่วยการแพทย์เนาะ มา assign หน่อย แล้วก็ล่าสุดครับ เขาให้เราสร้าง Expedition นะ เพื่อไปขุดหาฟอสซิลครับ ในการที่เราจะหาไดโนเสาร์พันธุ์ใหม่ๆเนี่ย เราต้องไปขุดขุดหาฟอสซิลมาสกัด ดี เอ็น เอ ออกมาเพื่อมาทำเป็นไข่แล้วก็ฟักออกมาเนาะ อ่า ซึ่งแต่ละตัวเนี่ยก็จะมีเปอร์เซ็นต์บอกอยู่นะครับ ถ้าเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เราจะสามารถทำได้ แล้วถ้าสมมติไปถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ก็จะแบบเป็นโอกาสที่เยอะที่สุดเท่าที่เราจะทำได้เนาะ ในการที่จะได้ ดี เอ็น เอ มาสร้างไข่ครับ มา quest คือให้ไปหาไทรเซราทอปเพิ่ม ก็ส่งคนแรกไปเลยเนาะ Faster Expedition ครับ ก็คือขุดเร็วที่สุดแล้วนะ ส่งไปเลย นี่ครับ แล้วเราก็ได้ฟอสซิลมาแล้วนะ ซึ่งนี่จะมีแร่มาด้วย อ่า เหมือนภาคแรกเลย แร่มีหน้าที่เดียวครับ คือขาย <laughs> ขายอย่างเดียวนะ เอาตังค์ครับ ซึ่งฟอสซิลเนี่ย ถ้าเราสกัดจนครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วของแต่ละตัวอะไรเงี้ย ก็หลังจากนั้นเราก็จะขายครับ อ่า ถ้าได้เกินมา แต่ส่วนใหญ่ก็เอามาสกัดก่อนเนาะ อันนี้สกัดได้ทั้งคู่พร้อมกัน เราก็สกัดไปเลยแล้วกัน มีนี่ไหมนี่มี faster extraction ครับ ก็คือเหมือนกับสกัดเร็วขึ้น เราก็เอาคนนี้ไปเลย กราฟที่เขาให้มานี่คือความสามารถครบครันนะในการเริ่มต้นครับ อ่ะ อันนี้เขาก็ให้เราสร้างไข่ของเจ้าไทรเซราทอปแล้วนะ แล้วก็เดี๋ยวปล่อยมันออกมาครับ ซึ่งผมก็ได้ตีกรงนี่ให้ดูก่อนนะ แบ่งครึ่งไปเลยครับ เพราะว่ายังไงเจ้าแรปเตอร์เนี่ยมัน ไม่ได้ต้องการพื้นที่ใหญ่ขนาดนี้อยู่แล้วนะ อุ้ยแต่ผมลืมปรับพื้นที่ให้มันแฮะ มา อะไรหายไปเอ่ย ป่ากับน้ำ โอเค เดี๋ยวเราสร้างป่าเพิ่มให้ก่อนนะ โอเคครับ ประมาณนี้น่าจะได้ แล้วก็น้ำ ปรับเสร็จปุ๊บ ไทรเซราทอปก็สามารถ ฟักไข่ได้แล้วครับ มีนี่นะ ได้มาห้าไข่ อ๋อ ส่วนไอ้เจ้าไข่เนี่ย มันจะมีบางแบบแต่ละตัวที่ได้ออกมานี้แตกต่างกันด้วยนะครับ อย่างตัวนี้เนี่ยก็ไม่มี trait อะไรเลยเนาะ อ่า trait ก็เหมือนเป็นข้อดีข้อเสียครับ อันนี้มีข้อเสียติดมาคือพลังโจมตีลบไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ อ่า พลังโจมตีถ้าทุกคนสงสัยว่าเลือกเกมนี้มีพลังโจมตีไว้ทำไม เกี่ยวกับการเวลาที่น้องต่อสู้กันนะ เวลาน้องต่อสู้กันเนี่ย ถ้าตัวไหน Attack เยอะกว่าหรือ Defense เยอะกว่ามันก็จะหักลบเหมือนเกมต่อสู้ทั่วไปครับ แต่ว่าก็ไม่ได้มีผลเท่าไหร่ มันก็เพียงแค่ว่าเอ้ยตัวนี้เก่งแบบ ตีแบบดุร้าย ตัวนี้ถึกอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เออ ก็แค่นั้นครับ ตายยากอะไรเงี้ย โอเคครับ พร้อมปล่อยมาแล้วนะ ไทรเซราทอปมาดูกันครับ โอ้โห สามเขา โอ้โห เดี๋ยวนะน้องตัวไม่เบียดกันเหรอนะ นั้นพุ่งชนกันแล้วนะ ครับ มาเป็นฝูง โคตรเท่ นี่ครับ ผมก็ได้ปรับพื้นที่ให้เจ้าไทรเซราทอปเรียบร้อยแล้วนะ ก็มีใส่พวกหญ้าเข้าไปเพิ่มครับ แล้วก็ใส่ต้นไม้ อ่า เฮ้ย น้องสู้กันต่อหน้าต่อตาเลย มาดูกันหน่อยครับ นี่ อื้อหือ ชนไปหนึ่งที
Doctor Wu and Doctor Hammond would both like us to increase the diversity of animal species in the park, and then construct a ride where they can be viewed.
ยังไงครับ จ้อง หน้ากันอยู่ครับ
Make it something impressive.
ตัดกันไปหนึ่ง อื้อหื อ หลุดกล้อง หลุดกล้องอ่ะ ผมหมุนมุมแป๊บ อ้าว เวโลซิแรปเตอร์ก็ fight กันครับ อ่ะ ไหนไปดูหน่อยสิ โอ้โห ยิงขมำเลยครับ แต่ก็อย่างที่บอกไปนะ ไอ้เจ้าพวกนี้ตีกันไม่ตายครับ ไม่เป็นไรนะ อ่ะ กลับมาดูที่ไทรเซราทอปหน่อย งัดงากันอยู่ครับ เมื่อกี้เห็นไกลๆ เอ้ย มันต้องเรียกว่าเขาสิ ไม่ใช่งา ไม่ใช่ช้าง <laughs> โอเค แยกย้ายแล้วครับ ส่วนเลือดเนี่ย อ่ะ เดี๋ยวเปิดให้ดูนะ ถ้าสมมุติว่าเลือดมันลดอะไรเงี้ย เดี๋ยวมันก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ถ้า comfort พร้อมเต็มร้อย มีน้ำมีอาหารให้กินอะไรเงี้ย มันก็ชิวๆนะ มาครับ ต่อมาเขาก็จะให้เราสร้างไดโนเสาร์เนี่ยให้ครบทั้งสี่สปีชีส์นะ ซึ่งผมก็ไป ทำมาแล้ว ไปหามาแล้วอีกสองตัวครับ ก็คือพาราซอร์กับ ซูทิโอมิมัส อ่า ไม่แน่ใจว่าอ่านชื่อถูกหรือเปล่า ไป เอาพาราซอร์ก่อนเลยครับ Faster Synthesis อ่า โอเค เอาฟักไข่ครับ ได้มาห้าตัวเหมือนเดิมนะ Fusion อ่า ฟักไปครับ แล้วก็อันล่างเราก็มาสร้างต่อเลยนะ Faster นี่เหมือนเดิมครับ Synthesis อ้าว ตัวนี้ฟักไข่เร็วมาก ได้มาสี่ฟองครับ มีเทส กิติช แพนิคเพิ่มขึ้นนะ แล้วก็เหมือน เอ่อ ทรีตสาม ไออีกสองอันผมไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่าก็จะมีพวกแบบมี resistance เพิ่มขึ้นด้วยนะ เออ เสียเลือดยากขึ้นอะไรอย่างนี้ก็นะครับ ให้มันเป็นไปนะ เฮ้ย อันนี้ใส่คนนี้ได้ครับ พอดีเลยนะ งั้นเราก็ใส่ไป น่าจะเสร็จพร้อมๆได้ใกล้ๆกันอยู่ครับ โอเค เจ้า จูทีโอมิมัส สามารถจะปล่อยออกมาได้ก่อนนะ มาครับ มาดูกันนะ มีสี่ตัวครับ เฮ้ย มีลายด้วยนะน้อง อ้าว แล้วตัวหนึ่งวิ่งนำหน้าเพื่อนไปไหนแล้ว ไม่รอเพื่อนเลย เออ นี่ครับ สวยงามนะเนี่ย ที่ผม ไอตัวพวกเนี้ย ผมไม่แน่ใจว่ามันเรียกสปีชีส์แนวไหนนะ แต่ผมรู้สึกว่ามันคล้ายๆนกกระจอกเทศดี <laughs> เป็นแบบพวกตัวเล็กๆวิ่งไวๆนะ พวกนี้ กินพืชนะครับ แล้วก็พาราซอออกมาเลยลูก ห้าตัว พาราซอห้าตัวครับ นี่จะงอย โอ้โห ฉากมืดพอดีด้วย โอ้เวทีหนึ่งคำรามครับ ใส่หัวด้วย ดุกดิกดุกดิก โอเคครับ เราก็ได้ทั้งหมดสี่สปีชีส์แล้วนะ แล้วก็เดี๋ยวมานั่งจัดไอ้ comfort มันอีกทีหนึ่งนะครับ โอเคครับ ก็เปลี่ยนเกิดการเปลี่ยนแปลงแบบครั้งยิ่งใหญ่แบบยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่จริงๆนะ นี่ครับ มีการสร้าง park ทัวร์อ่า มาเป็นเหมือนแบบทัวร์แบบขับรถชมแบบนี้เลยนะ นี่ครับ ให้ดูนะ เราสามารถแบบนี่เข้ามาดูในรถได้เลยครับ แล้วก็ขับรถไปรอบๆนะ โดยที่เราก็จะสามารถกำหนด track ได้ครับ เนี่ยก็จะเป็นที่ในการให้รถมันขับบนเนาะ ให้เห็นไดโนเสาร์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยย้ายน้ำมานิดนึงนะ แล้วก็เปลี่ยนสภาพแวดล้อมนิดนึงครับ เพื่อให้ไอ้เจ้าพวกนี้เนี่ยมันยัง comfort ร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนเดิมนะ เพื่อให้มี
We
รถเนี่ยสามารถขับ
are mere moments away from opening.
ผ่านได้นะ โอเคครับ มีโรคระบาดนะ เราก็ต้องเอาเจ้ารถเนี่ยมาดูนะครับ รถพยาบาล นี่ครับ เราก็รู้แล้วนะ เป็น Ivy Poisoning นะ อ่า เป็น Ivy Poisoning ครับ เราก็ต้องมา research ตัวยานะ นี่เลย ซึ่ง research เนี่ย ใคร research ก็ได้เนาะ เราไม่ได้มี trait เฉพาะ แต่ว่าคนนี้เนี่ยมีถึงห้านะ อันนี้น่าจะเป็น medical อ่า เรามี medical คนนี้ห้าครับ ก็ใส่ไปเลย แล้วก็เดี๋ยวรอยาแป๊บหนึ่งนะ โอเคครับ นี่ครับ ยามาแล้วนะ ก็มาฉีดให้กับเจ้าพวกไดโนเสาร์ทั้งหลายนะครับ มีทั้งหน่วยการแพทย์ มีทั้งเจ้า อันนี้คือมายิงทำไม มาฮิวเนาะ โอเค และแล้วเราก็จะสามารถเปิดสวน Jurassic Park ของเราได้แล้วครับ อ่า แต่ก่อนที่จะไปเปิดเนี่ย
I'm not sure which is more miraculous, bringing the dinosaurs back from extinction or finally opening.
โอ้ผมเดา ว่าน่าจะเป็น mission สุดท้ายหรือ เปล่าไม่แน่ใจเรา จะมาดูไดโนเสาร์กันแบบเต็มๆกันก่อนนะ เออ โอเคครับ ในที่สุดก็เช้าแล้วนะ ผมรอเช้านานอยู่พอสมควรนะ เพื่อที่จะได้มาดูไดโนเสาร์กันแบบเต็มๆชัดๆครับ นี่หัวหน้าหน่วย เดินกันแบบเป็นฝูงนะ มีตัวหนึ่งหลับอยู่ด้วยครับ น้องน่าจะ แล้วประเด็นคือไอ้เจ้าเวโลซิแรปเตอร์เนี่ยน่าจะหงุดหงิดพอสมควรนะ มีรถมา วิ่งแบบวนๆเนี่ย มันโจมตีรถบ้างด้วยนะครับ เออ แต่ว่าก็ไม่เป็นไรเท่าไหร่เนาะ เพราะว่ามี safety อยู่ อ่า ประมาณนั้นนะ นี่ครับ เวโลซิแรปเตอร์ แต่ได้ไม่ได้เห็นเป็นฝูง บางตัวยังหลับอยู่นะ ตัวต่อมาครับ ไทรเซราทอปส์นี่ แต่ตัวนี้ไม่ฝั่งนี้ไม่มีใครทำร้ายรถเท่าไหร่นะ อันนี้มาเดินโชว์ตัวครับ ชิดๆรถเลย ตัวใหญ่กว่ารถประมาณ สามสี่ เท่าเลยนะฮะ ถ้าแบบนึกภาพเอารถมาวางทับๆกัน แบบมาต่อกันอะไรเงี้ย มีตีกันเป็นครั้งคราวครับ เวโลซิแรปเตอร์กับไอ้เจ้าไทรเซราทอปส์เนี่ย ตีกันอยู่สองตัวนะ ตัวอื่นเขาไม่ตีกันเลย มาครับ ตัวต่อมา พาราซอร์ อ่ะ แล้วเรากดมาโดนตัวที่หลับครับ อืม มีนอนกิ้งด้วยตัวนี้ โอ้โห แดดมาพอดี โอเค สวยเลย รอแสงอยู่เหมือนกัน นี่ครับ มาดูตัวที่เดินดีกว่า น้องมองกล้องด้วยครับ ลองโชว์ไปทีหนึ่ง อ้าว แล้วตัวนี้ไปเข้าป่ามาเหรอ ไทรเซราทอปส์ครับ ดูตรงที่มีแสงกันสักนิดนึงนะ แล้วก็เวโล เดี๋ยวผมกลับไปที่เวโลให้นิดนึงแล้วกันครับ แสงมันมาน่าจะสวยกำลังดีเลย อันนี้ก็ย้อนแสงไป เฮ้ย น้องกินเหยื่อพอดีครับ นี่นะ งำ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  ก่อนที่เราจะไปเปิดสวนกันครับ แล้วก็ตัวสุดท้าย ซูชิโอมิมัส อ่า ลายสีฟ้าสวยเลยครับตัวนี้ อยู่เป็นฝูงเหมือนกันนะ แต่ตัวอื่นๆเนี่ยมันเล็กนะครับ ตัวมันค่อนข้างเล็กกว่าไดโนเสาร์ตัวอื่น มันก็เลยมองยากหน่อยนะ เออ ส่วนใหญ่เจ้าพวกนี้ก็จะเป็นเหยื่อให้ไดโนเสาร์กินเนื้อนะ อ่า ป้องกันตัวไม่ค่อยได้ครับ ทำได้อย่างเดียวคือวิ่งหนีนะ ซึ่งถ้าเจอตัวแบบวิ่งเร็วๆเหมือนกันอะไรเงี้ย มันก็จะ นั่นแหละครับ เป็นเหยื่อนะ แต่ส่วนใหญ่เจ้าไทรเซราทอปส์ยังสู้ได้ แต่ตัวนี้จะสู้ไม่ค่อยได้เท่าไหร่ โอเค มากินหญ้าโชว์ ใบไม้สิ มันไม่ใช่หญ้าเนาะ เป็นต้นไม้ฮะ โอเค แล้วก็เป็นโอกาสอันดีครับ พาทัวร์ แบบ คร่าวๆหมดแล้ว เราจะไปเปิดสวนกันแล้วนะครับ ผมเป็นปาร์คไปเลยครับ
Welcome to Jurassic Park.
โอเคครับ แคมเปญนี้ยังไม่จบนะ Story Jurassic Park นี้ยังไม่จบครับ แต่ว่าเดี๋ยว part นี้จบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะ ก็ไว้เดี๋ยวดูกันต่อใน part หน้า ก็น่าจะเอามาเคลียร์ quest ให้มันจบไปด้วย story อันนี้ในคลิปถัดไปนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกิน ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ใครยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามให้กันด้วยนะ คอมเมนต์พูดคุยกันได้หมดเลย เดี๋ยวผมจะไปตอบนะครับ สำหรับคลิปในวันนี้ก็ เอาไว้ประมาณนี้ก่อน ไว้เจอกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ